คือมีใครอยากตบหัวกูไหม
โคตรเลย
เออไอ้เหี้ยโอเค
ไอ้สัตว์ ลบคิวทำไม
ไม่หรอกเดี๋ยวกู้เดี๋ยวลองกู้ดูอันนี้ถือว่าเป็นอันสำรองแล้วกัน ถ้าเกิดว่าได้ไอ้ตัวเนี้ยจากสำรองมันจะเลื่อนมาเป็นตัวอันแรกไงเหมือนเมียน้อยพอถ้าจะนะเมียหลวงแล้วก็มาเป็นเมียหลวงใช่ไหมล่ะเออโอเคขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อญาติมิตรคุณตาคุณยายและวิทิตนะฮะ
ไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ย
โอเคไอ้เหี้ยเบื่อนะเบื่อการเริ่มต้นเหรอ
กูอยากกลับบ้านแล้วตอนเนี้ย
มามามาอีอีอีเต้เต้เต้บอกบอกกับมันดีว่าดูหน้าพวกกูสิ
เออ
เหงาหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ่าโอเค เดี๋ยวงั้นเข้าเรื่องเลยก็ได้ ไม่คงคอนเซปต์ก็ได้โอเค
อืม
เรามาทำอะไรกันวันนี้
มาแดก
เรามาแดกก็คือเราจะมา
เอามาทำไมนี่
เอาเอามากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอ่ะเราเรียกมาม่าเออมาม่า
ไม่ไม่เราอย่าเรียกมาม่าเส้นสำเร็จรูป
เส้นสำเร็จรูปผสมเครื่องปรุง
เครื่องปรุงที่เราปรุงเอง
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ปรุงเอง ปรุงอ่ะโดยวิธีการปรุงเนี่ยเราก็ได้สุ่มได้ตาที่แล้วเราก็สุ่มไป
เพราะว่าอะไรไหมครับ เพราะว่าอะไร ดู ดูนะครับดู
ที่นี่มันควรลบ
แต่ตอนเนี้ยเราทำอะไรทุกอย่างเสร็จแล้ว ที่เหลือคือต้มมาม่า
อืม
แล้วก็
อ่ะ
กิน แล้วก็กลับบ้านแล้วก็นอน
แล้วก็กิน
กลับบ้านอันนั้นก็
แล้วก็
ล้างหน้า
let's go
ไปไปกันเลย
วิ่งไปปิดไอ้เหี้ยกูยิงปิดได้ไอ้เหี้ย
ไปหนึ่งแต่แต่
ว้าว
แต่แต่แต่
อะไรวะ
ยกเลยของใคร
เยี่ยจริงเหรอเพื่อน
เต้
เอ้ยมาหน่อย
เพชร
โอ้โห
มี
ของโอ
โอ้โหโอ้โหเพื่อน ตายไม่ต่างกันเลยด้วย
โอ้โหโอ้ยเหี้ยนี่น้ำน้อยกูว่ามันน่าจะน่าน่าจะทรมานอยู่แล้วนะ
เราเริ่มเริ่มที่ปรุงเลยนะ
มามากูได้ปรุงก่อนกูได้ที่หนึ่งเว้ย
พี่ก่อนมามากูก่อน
ปรุงนี้
ไปเลยเรียงเลยเรียง
มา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 
เลี้ยงเลยเลี้ยงตักเรียงก่อนเลย
เลย ตักเรียงเลยหก
พริกหกเหรอ
หนึ่ง
เดี๋ยวอันที่สองนะนี่คืออันอันที่สองนะ
ฮะ
ต้องอย่างที่สองเพราะน้ำตาลเริ่มหรือเปล่าหรือว่าพริกเริ่มก่อน
น้ำตาลก่อน
น้ำตาลก่อน
มันต้องแก่ดิ
ไม่คืออันที่สองของมึงคืออะไร
อันอันที่สองกูคือพริก
อืม
พริกหกน้ำตาลสาม
เออ เออ
น้ำปลาห้ากูจำได้
เออกูอะพริกสา
โคตรเผ็ดเลยเฮีย
เออ
กูจำได้ไอ้เหี้ย
โอ้มึงแต่มึงได้เลยโอ้มึงได้เผ็ดน้อยนะเพื่อน
กูพริก กูพริกสามน้ำตาลสาม
สาม
เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้
สาม
แต่แต่เค็มปีเลยของมึงอะ
สี่
โอ้ยพริกอะอะไรนะน้ำตาลสามพริกหก
เออ
หก
ของมึงเหรอ
อืม
เออน้ำปลาห้า
ของมึงของของมึงอะพริกสาม
กูสาม
ไม่อันนั้นน่ะ
อ๋อพริกหกน้ำปลาห้าพริกสาม
หนึ่ง
สองแค่นี้ก็ไม่น่ากินแล้วไอ้เหี้ยสาม
สาม
มึงอย่าว่าเหอะดูของบังเมฆดิ
โอ้โหตาย
ของกูห้า
อันนี้ของอะไรของไอเพชร
ต้องกินให้หมดด้วยใช่ไหม
กินให้หมดต้องกินให้
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูว่ากูทรมาน
หมด
เฮ้ยจ่ามึงเยอะไปเฮียช้อนมึงใหญ่ไป
ทุกทีละคนเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเอาเป็น
เฮียคนอื่นก็เท่ากัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูกูก็ตักอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
กูเลย
สามโอ้
พริกมึงเท่าไหร่วะอิง
สี่ เจอกูแน่ไอ้เฮียจ่าโอ้โหไปเพื่อนกูก็ห้าเท่ามึงอะไอ้เหี้ยมึงก็กินของกูนี่
ห้า
ไม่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 ไอ้เหี้ยโอโชคดีสุดพริกหนึ่ง
แหละ
พริกหนึ่ง
พี่หนึ่งแต่ที่เหลือแม่ง
แต่มันให้กูหกไอ้เหี้ยให้เต็มแบ็คเลยเหรอ
เต็มแม็กเลย ถ้าลูกเต๋ามีแปดกูก็ให้แปดอะ
สาม
โอ้โห
ถ้าลูกเต๋าไปสองลูกให้สิบหกไปเลยไอ้เหี้ย
ห้า
เอ้ยไม่ต้องโยนมาให้กูช้อนหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวหนึ่งโอ้
โอ้โห เพชร เพชร
อืม
น้ำหายไอ้เหี้ย
อืมอืม
อืมแม่งอ
อืมื
ม
ช้อนเดียวเลยไอ้สัส
ตอนเดียวไอ้เหี้ย
ฝาอยู่ไหน
ช้อนเดียวแบบจุก
โอ้จ่ามึงกินได้แล้วเพื่อน
หนึ่งหนึ่งช้อนตึง
อืม
อืมตึงจัดอะหกช้อนตึงๆอะ
น้ำปลาเท่าไหร่ ห้าคงคงกลัวพอดีห้าสี่ห้า
ไปน้ำตาลต่อไปน้ำตาล
พอดี ไอ้เหี้ยกลายเป็นจากพริกสี่กลายเป็นพริกห้าเลยเพื่อน
อ่ะน้ำตาลเท่าไหร่โอ
น้ำตาลสาม
อุ้ยอย่าเผ็ดอย่างเยอะน้ำตาลกูอย่างน้อยบอก
ไม่เป็นไรอย่างน้อยน้ำตาลก็ห้าเดี๋ยวกูให้หกเลยก็ได้เดี๋ยวเอาไหม
ๆ น้ำตาลกูอะสาม balance กับพริกมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้น้ำตาลหกมันเพราะว่ากูใส่พริกเกิน
เฮ้ย
นี่
ช้อนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเพชรแม่งปรุงเก่งว่ะไอ้เหี้ยปรุงแบบทุกอย่างแบบเท่าเทียม
ปรุงให้อย่างเท่าเทียม
ยิงของมึงอ่ะสอง
กูกลับบ้านทันไหม
สาม สามเหมือนกันของมึงห้า
โอ้ ไม่ละลายเพื่อน
ห้า
ใส่น้ำเพิ่มเด้อหนึ่งกินอย่างนี้แหละสัตว์
โอ้ดีจังเลย โอ้มึงให้น้ำกูเยอะมาก
สาม
สดให้หมดนะเพื่อน
โอ้ไม่ไม่กินแค่เส้นไอ้สัตว์
ซดให้หมดนะเพื่อน
ห้า
อ่ะโอ้นายต้องการความหวานไหม
เหี้ยน้ำตาลมาเท่าไหร่
น้ำตาลหก
น้ำตาลหก
กาบหวานเลย
หนึ่งสอง
ไอ้เหี้ยถ้วยเล็กด้วยไอ้สัตว์ถ้วยเล็กด้วยไอ้สัตว์
สาม สี่
โอ้เผ็ดเอ้ย
ห้า
ที่กูกินน้ำตาลนะไอ้เหี้ย
เผ็ดเอ้ยมึงดูดิน้ำนี่ของมึงนี่
หก ไอ้เหี้ยแม่งเป็นภูเขาน้ำตาลเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย ต่อมา น้ำปลา
อย่าเพึ่งคนก่อนที่จะทำใจก่อนทุกคน
กูคนแล้วนะ กูคนแล้วกูไม่รอนะ
กูคนแล้ว สีหน้าตาน่ากินมาก
ไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้กูว่ามึงน่าจะหวานกว่าเผ็ดว่ะไอ้เหี้ยน้ำตาลก่อเส้นเลยไอ้เหี้ย
สีเป็นมิตรมาก
ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีช้อนเดียวมีสุดแล้ว
สีเป็นมิตรกับเยาวชนมาก
หนึ่ง
ไอ้สัตว์
ไม่โอ้มึงกินง่ายนะเว้ยด้วยเล็กกินง่ายนะเว้ย
สอง
เออ
เออ
มึงตักเกาะปากมือได้เลยไอ้
สาม
ถามมึงดิเหี้ย
เหี้ย
สี่
ดูของเพชร
ห้า
อืมอันนี้ก็ห้าเหมือนกัน
น้ำแห้งพร้อมนะ นี่แบบผัดมาม่า
สอง สาม
โอ้ยเหี้ยอันนี้เกิน
สี่
โอ
เลยดิ้
ห้า
ไอ้สัตว์ อันนี้สาม
หนึ่ง สอง
เหมือนจะเกินนิดหน่อย
สาม
นิดหน่อยไม่เป็นไร แต่ถ้าเกินมาช้อนเนี่ยกูไล่เตะไอ้เหี้ย
หนึ่ง
ไอ้เห
โอ้ยเหี้ยีเนี่ยเกินไอ้สัส
้ยเกิน
เกิน
สอง สาม
มึงน้ำน้ำตาเท่าไหร่นะ
โอ้โห
ห้าโอเค
เต็มแม็กจะทำเหี้ยอะไรล่ะอุ้ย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 พิษโอ้โหแล้วแม่งวางตรงนี้ด้วยเหี้ยโอ้โคตรจะอนามัย มันวางลงพื้น อันนี้น้ำปลาหก
อะไรหกสกปรกสิบ
เฮ้ย
หนึ่ง
ไม่อะอร่อยศูนย์
อร่อยสูตรสกปรกห้าร้อย
สอง
โอ้ยแต่น้ำปลามึงหกนะเพื่อน
สาม สี่
อร่อยลบหกสกปรกคูณห้าพัน
ห้า
ไอ้เหี้ยแม่งน้ำปลาแม่งเพิ่มไปถังมึงดูแม่งน้ำที่เป็นน้ำปลาอยู่เลย
หก เอาล่ะ
สรุปแดกนะ
ตอนนี้คือต้องเอาไปล้างนะฮะ
สรุป
ทิ้งเลย
แดกนะ
ทิ้งเลย
ทิ้งที่อะไรที่โกรธกู
แดกน้ำที่ว่าคือน้ำปลา
ไม่มันก็เอาช้อนใหม่ไงถ้ากลับไปบ้านมันก็ใช้ช้อนใหม่
เอาล่ะ เอาล่ะ ทีนี้เราก็คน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 
เรียบร้อย เฮ้ยกูว่าน่าจะอร่อยเดี๋ยวขอชิมหน่อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกิน
ไม่ไม่สักเส้นสักเส้น
เอาล่ะ ทุกคนให้ของกับคู่ที่เราได้ชื่อ
ไป
เพื่อน
โอ้ยเฮียพริกจุดๆเลยโอ้โหน้ำโคตรเยอะเลยเพื่อนเอาแดกให้อิ่มไอ้เฮียใครหมดใครแพ้ใครกินคนสุดท้าย
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สุดท้ายทำไมวะ ไม่ไอไม่อะไรเลยวะ ระบายความไข้หน่อย หืม
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน
อ่ากลืนไม่ลง
ไอ้เหี้ยกินไม่ลงเนี่ย
คำแรกกูยังกลืนไม่ได้เลย
มีน้ำให้ไหมกินไม่ลงไอ้เหี้ยติดคอ
กินหมดก่อนกินหมดก่อนกินหมดก่อน
โอ้กูแพ้ไอ้เหี้ย
ห้าช้อนเองนะเพื่อน
ไอ้เหี้ย
อ้า
มึงดูบักหกช้อนด้วย
ตายห่า
ผงพริกกูเท่าไหร่นะ
ของเต้เลยกินง่ายเฮียพริกมีอยู่สาม
กูสวดสวดหมดอ่ะกูคนแรกอ่ะกูบอกเลย ความบอกโอ้กินง่ายสุดแล้วไอ้เหี้ยพริกหนึ่งพริกหนึ่ง
ว่าเทเลยเนี่ย เทน้ำเลยเนี่ย แล้วก็แบบคนคนตักกินเลย อร่อย
เพื่อน ดูหน้ากูนะ นี่เพื่อนดูหน้ากูนะอิ้ว
อิ้ว
มามาทุกคนครับมาดูมาดูครับมาดู
อ่ะ อืม
เบสเบสมาดูมาดู อันนี้คือด้วยผมนะครับ มันคือมันเหลือแต่เส้นน้อยๆแล้ว มันไม่มีเส้นใหญ่แล้ว
อืม
อันนี้ของเต้นะครับ
อืม
อ่าอนุโลมอนุโลมมึงผิดชิบหาย ของอิงคือ
อืม
มึงโทษคนปรุงนะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ใช่กู ของเพชรก็ โอ้โหเหียบก้อนพริกเต็มเลยไอ้สัตว์
มันก้อนพริกอะมันไม่ใช่เส้นไหนเหี้ยเออเส้นมีอยู่อะ
โอ้ แต่โอเคอนุโลมอนุโลมของโอ ของโอถ้วยเล็กเอยกินง่ายหน่อยนะฮะแล้วก็มีพริกแค่ช้อนเดียว
อืม ช้อนเดียว ช้อนเดียวด้วยเหี้ย
ช้อนเดียวโดยที่กูให้เยอะที่สุดเป็นพิเศษ สามคำ
เฮ้ย
สามคำ
คำสุดท้ายขออมประมาณ
โอ้ย
โห
สิบวิ
กูทานไหมนะมันต้องมันต้องเคี้ยวไหมไอ้ไอ้พวกเนี้ย
ไม่ต้องเขียว
คือไม่ต้องเคี้ยวกลืนได้เลย
ตามใบตามใบตามใบ
กินเลยใช่ไหม
ได้อ่ะคำที่หนึ่งไม่ไม่ไม่ค่ะไอช้อนสุดท้ายอ่ะให้อมไอที่เหลือคือกลืนเพื่อน
อืม ตามใบ
อิงบอกกูจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อิงบอกกูจะตายอย่าเพิ่งขัดกู
ดูหน้ากูด้วย
โอเค ให้ทุกคนนับหนึ่งถึงสิบนะครับ อ้าวนับ
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สอง สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้าหก
หก เจ็ดแปด
แปด
เก้า
เก้าสิบ
สิบ ไปเทตรงนู้น เทใส่ถังขยะ
เออ